ให้ใส่มีดทุบจั่งซี้เด้อพี่น้อง ทุบให้โตมันอ่อน บางคนก็ใส่สากก็ได้พี่น้อง ก็ใส่เกลือ คั่นเกลือพี่น้อง อย่าแพงเกลือเด้อพี่น้อง อย่าขี้ถี่เกลือ สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวศรีเกษมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเฮ็ด สิว่าสิเฮ็ดส้มปลาขาวพี่น้อง ได้ปลาตะเพียนน้อยมา คั่วเกล็ดก่อนพี่น้องครับ เฮ็ดส้มปลาขาวน้อยพี่น้อง แล้วก็บั้งพี่น้อง บั้งจั่งซี้ จ้า อะไร บั้งๆ สิพี่น้อง เอา เดี๋ยวขออนุญาตคั่วปลาก่อนครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆ พี่น้อง ครับพี่น้องครับ หลังจากคั่วปลาแล้ว ให้เอาสาก ส่วนมากสิใช้สากเลยพี่น้อง เอาใส่มีดทุบ บ่ต้องย้านมันเละเลยพี่น้อง เพราะว่าเวลามันเป็นแล้ว โตมันสิแข็งแกแดเลยพี่น้อง
เขาถ่ายคลิปให้ติ๊กต็อก
ทุบให้โตมันอ่อนพี่น้อง
คนไปดูติ๊กต็อกกัน เขากำลังทำแล้วก่อน
ครับพี่น้อง ให้ใส่มีดทุบจั่งซี้เด้อพี่น้อง ทุบให้โตมันอ่อน บางคนก็ใส่สากก็ได้พี่น้อง บ่ต้องย้านมันเละเด้อพี่น้อง ถ้าแม่นยามมันเป็นโตมันสิแข็งเกเรเองมัน ตัวนี้สูตรห่อใส่ใบตองพี่น้อง ปิดรถ ครับพี่น้อง หลังจากเฮาล้างแล้ว ล้างสะอาดเด้อพี่น้อง สามสี่น้ำ ล้างให้มันสะอาด เอาพวกเลือด พวกไอ้ตับ พวกที่มันเป็นแดงๆ ในท้อง มันเอาออก ล้างออกดีๆ เด้อพี่น้อง เพราะว่าตัวนี้มันสิพาให้ปลาเน่าพี่น้อง มันสิบ่เป็นเด้ มันสิเน่า บัดนี้ก็ใส่เกลือ คั้นเกลือพี่น้อง อย่าแพงเกลือเด้อพี่น้อง อย่าขี้ถี่เกลือ ถ้าขี้ถี่เกลือก็บ่เป็นเด้ ใส่เกลือหลายๆ ใส่คือปลาแดกแหละพี่น้อง ใส่ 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 คั้นเกลือหลายๆ พี่น้อง เฮ็ดคือปลาแดก อย่าแพงเกลือ กะว่าคนเกลือเข้าแล้ว
แม่ แม่เอาอันนี้ไปอยู่ห้องให้หน่อย
ถิ่มไว้ก่อนสักประมาณ 2 ชั่วโมงเด้อพี่น้อง
เอาอันนี้ไปอยู่ห้องหน่อย เอาไปอยู่ห้องหน่อย
ถิ่มไว้ 2 ชั่วโมงพี่น้อง ค่อยมาล้างน้ำเกลือออก ครับพี่น้องครับ หลังจากหมักไป 2 ชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งโตมันเลยพี่น้อง <coughs> โตมันสิแข็งแกแดเลยพี่น้อง แข็งแกแลเลย แต่มันพอเกลือมันโตมันสิแข็งพี่น้อง นะ แข็งแกแลบัดนี้เราสิล้างน้ำเกลือออก ล้างน้ำเกลือออกแล้วก็ ล้างจัก สองน้ำกะว่ามันสะอาดพอดีเลยพี่น้องแล้วก็สิมาด้วยน้ำซาวข้าวเด้อพี่น้องเด้อ มาน้ำซาวข้าว ขั้นต่ำ2 ชั่วโมงหรือมาเป็นคืนก็ดีพี่น้อง มาเป็นคืนก็ดีแต่ว่าขั้นต่ำ2 ชั่วโมงเด้อพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอ๋องล้างน้ำให้ ล้างน้ำออกก่อนน้ำเกลือพี่น้องนี่ มันสิเป็นน้ำเกลือน้ำที่เราแช่ บ่าวอ๋องล้างประมาณสามน้ำพี่น้องแล้วก็สิเอาน้ำซาวข้าวหรือน้ำมาข้าวบ้านเรา นี่พี่น้องบ่าวอ๋องเตรียมไว้แล้ว เอาเทหมักไว้อีก ขั้นต่ำ2 ชั่วโมงให้ท่วมเลยเด้อพี่น้อง ให้น้ำมาเข้าท่วมเลย ให้น้ำซาวข้าวท่วมโตเลยพี่น้อง ครับ เอาน้ำซาวข้าวท่วม ขั้นต่ำ2 ชั่วโมงเลยพี่น้องหรือมาหรือแช่ข้ามคืนเลยก็ดีพี่น้อง ครับมันสิเฮ็ดยากแหน่จักหน่อยถ้าเฮ็ดบ่เป็นมันสิเนื้อมันสิยุ่ยมันโอนะมันเน่าพี่น้อง ถ้าเฮ็ดบ่เป็นนะ บางคนใจร้อน <coughs> ใจร้อนก็บ่ดีพี่น้องครับ บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องรอเวลาของมัน เอามาน้ำประมาณ2 ชั่วโมงหรือ ขั้นต่ำนะพี่น้อง2 ชั่วโมงขั้นต่ำ ก่อนเราสิมาคั่น ครับเดี๋ยวเบิ่งตอนคั่นต่อไปเลยพี่น้องครับ บ่2 ชั่วโมงก็มื้ออื่นเช้าแล้วพี่น้อง
ครับพี่น้องครับหลังจากที่เฮา แช่น้ำซาวข้าวบ่าวอ๋องแช่เป็นคืนเลยพี่น้อง มันค่ำแล้วเลยบ่ได้เฮ็ดพี่น้องมื้อหลังมาจั่ง มาล้างน้ำซาวข้าวออกจากสามน้ำล้างให้มันสะเด็ดน้ำเลยเด้อพี่น้องอย่าให้มันมีน้ำเลย เพราะว่าถ้ามันมีน้ำมันสิเฮ็ดให้ปลาเน่าไว เฮ็ดให้มันแห้งๆสะเด็ดน้ำนะพี่น้อง แล้วก็ตำกระเทียม ตำกระเทียมบ่าวอ๋องสิใส่ไอ้ผงปรุงรสหน่อยหนึ่ง กะว่าพอประมาณเลยพี่น้อง เพื่อเพิ่มความแซ่บเข้าไปอีก ตำกระเทียมแล้วก็มีข้าวผสมหน่อยหนึ่ง เพื่อเฮ็ดให้ปลามันเป็นเร็วพี่น้อง หลังจากนั้นก็เอาผสมกันพี่น้อง เอาข้าวผสม ขวมซะแน่ ข้าวผสมพี่น้อง ข้าวผสมคน คนให้ข้าวกับกระเทียมมันเข้ากัน หลังจากนั้นก็เอาลงคั้นเลยพี่น้อง ข้าวบ่ต้องใส่หลายก็ได้เด้อพี่น้อง ใส่จักพอประมาณ พอน้อยหนึ่งก็ได้ แต่ว่าตัวนี้บ่าวอ๋องสิเฮ็ดยัดท้องใส่ท้องมัน มันแซ่บเลยครับพี่น้อง ข้าวยามยัดอยู่ในท้องปลา เห็นบ่พี่น้องเคยซื้อปลาส้มมากินบ่ มันสิแซ่บนัวเลย ขั้นตอนสุดท้ายครับ คั้น เป็นบ่เป็นนี่อยู่ในคนคั้นเด้อพี่น้อง ถ้าคั้นบ่ได้ โอ พี่น้อง เน่า คั้นปลาบ่ได้ ขยำ ขยำ ถู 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 ให้มันเข้ากันพี่น้อง คั้นบ่ได้สิเน่าเด้อพี่น้อง โอ้ เนื้อมันสิเละ เว้าง่ายๆพี่น้อง ยามทอด โตมันสิบ่แข็งเคดี เนื้อมันสิบ่แดง มันสิเละนะพี่น้อง ขั้นตอนสำคัญนี่อยู่ที่การคั้น การคั้นอย่างเดียวพี่น้อง บ่ต้องฟ้าวพี่น้อง คั้นจนมือเฮาเมื่อยพู้นล่ะ คั้นจนโตปลามันอ่อน คั้นจนมันโตปลาเละ บ่ต้องย้านมันเปื่อย บ่ต้องย้านมันเละพี่น้อง โตมันเละอยู่แล้ว แต่เวลามันเป็นโตมันสิแข็งเกเรเองมันเลยพี่น้อง ยามมันเป็นแล้วโตมันสิแข็งเกเรเลย แต่ยามเฮาคั้น เฮาคั้นจนมันอ่อน จนมันเละพู้นล่ะ เอา ขออนุญาตคั้นก่อนพี่น้อง ไปเบิ่งวิธียามห่อ ยามห่อสิให้ยายมาห่อดอก บ่าวอ๋องห่อบ่เป็นดอก ห่อใส่ใบตองพี่น้อง ปลาส้มปลาขาว บ่ได้เฮ็ดคือปลาส้มปลาตะเพียนเลยพี่น้อง สิใส่ถุง เอา รอเบิ่งยามห่อพี่น้อง ขอเวลาคั้นก่อนจักครึ่งชั่วโมง ครับพี่น้องครับ หลังจากคั้นแล้วเนาะพี่น้อง บ่าวอ๋องสิห่อเองเลย ทีแรกว่าสิให้ยายห่อ ส้มปลาขาวพี่น้อง ปลาขาวน้อย ห่อเองเลยพี่น้อง ลองเบิ่งเป็นบ่ ส่ำนี้ก็พอพี่น้อง ประมาณนี้พี่น้องครับ แล้วก็ใส่ยางรัด เรียบร้อยพี่น้องครับ ได้ละมัดหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตมัดก่อนเด้อพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวติดตามตอนมันเป็นแล้วพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวอ๋องสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ขออนุญาตห่อก่อนครับ บ่งามปานใดดอกพี่น้อง ครับพี่น้องครับ ได้แล้ว สี่ห้าหมกพี่น้อง สี่ห้าหมก มีหมกหนึ่งใบตองบ่พอพี่น้อง ใส่ถุงยางห่อ พันใบตองไว้พี่น้อง สี่ห้าหมกครับ เวลามันเป็นแล้วเราก็ย่างเอาไปเผาทั้งใบตองเลยพี่น้อง ประมาณ 3 มื้อเลยพี่น้อง ถ้าแช่ตู้เย็นนี่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ประมาณ 3 มื้อพี่น้องครับ เอา แต่ว่าบ่าวอ๋องห่อใบตองบ่เป็นพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดดูแล้วล่ะปลาส้ม สี่ห้าหมกพี่น้อง หกหมกพุ้นตั๊วนะ เอา ถ้าเบิ่งยามมันเป็นพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอ๋องสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ ไปครับ